โลกมนุษย์ของเฮามีสถานที่แปลกประหลาดและลึกลับอยู่หลายแห่งบางสถานที่ก็บรสามารถหาหลักฐานพิสูจน์ได้และบางสถานที่ก็สามารถพิสูจน์ได้จากหลักฐานที่ค้นพบในสถานที่นั้นๆเมื่อนี้เราจะมจาจบกับเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณซึ่งมีอายุรหวาง5 0 0 0ปีหา500ปีก้อนคศโดยเรื่องราวของสิ่งต่างๆนี้ คือคนพบครัง้งทมิตในปื้นบันทึกของนักกวีสาวกะเล็กที่มีเสื่อว่าเอนติเพเตอร์แห่งไซดอนเป็นการจัดทำบัญชีซิ่งมหมัศจรรย์ของโลกเป็นครัง้งทมิตของมนุษย์ส่วนหลายเมนซิ่งก็สร้างในบริเวณทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทางตะวันออกสันนิษฐานว่าสมัยนั้นยังบบมีการล่องเรือไปสู่ทวีปอื่นหลายคือกับยุคต่อมาสถานที่มหัศจรรย์ทัางเจตแห่งนี้มีลายซื่อดังต่อไปนี้ 1. หมหาพิรามิดแห่งกีซามหาพิรามิดของฟาโลฟูฟูฟูตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของแม่น้ำนายประเทศเอียิปต์สันนิฐานว่ามีอายุประมาณ4,500-5,000ปีและเป็นสิ่งมหัศจรรย์เพียงแห่งเดียวที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลกที่สามารถยืนยงอยู่มาฮอดปัจจุบันนี้ใไซเป็นที่แคปศพของฟาโลตั้งด้วยก้อนหินสายที่แกสลัก เป็นหูบสี่เหลี่ยมหลายกว่า2 3ล้าน3แสนก้อนการก่อสร้างก็ใช้เวลายาวนานถึงสาวปีและใช้แรงงานบบตามกว่า1 0 0 0แสนคนปัจจุบันการก่อสร้างพิริมิดยังคงเป็นปริศนาเพราะว่าน้ำนักของหินแต่ละก้อนนั้นนักหลายตนโดยคนสมัยนั้นบบมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยคือกับปัจจุบันนี้บบหูจักไซเมกระทังรอเลือนหรือที่เอิ้นว่า ระบบรอในการลากดูงสิ่งของโดยซ้ำม,มีเพียงบางหลักฐานที่เป็นภาพแกสลักเทิงปะาผน,นังที่แสดงให้เห็นถึงการย้ายเทวโูปโดยใช้แงงานนับพันลากดึงไปเท่านั้นแต่นั่นก็บสามารถตอบพวกเห่าได้ว่าเขาเจ้าใช้วิธีการใดในการเคลื่อนย้ายก้อนหินที่มีน้ำหนักหลายตนขึ้นสู่บริเวณกอ้างที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆเทียบเท่ากับตึก40ชั้นในปัจจุบัน ก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป 2. ส่วนลอยแห่งบาบิโลนส่วนลอยแห่งนี้สร้างโดยพระเจ้าเนบูดาเนซาที่2ในช่วงปี605-562ก่อนคศกปัจจุบันส่วนแห่งนี้ได้หายสราบสูนไปแล้วสันนิษฐานว่าอาจจะตั้งอยู่บริเวณนครบาบิโลนเมืองมาฮาวิวประเทศเอรักมีการพานลนาถึงส่วนแห่งนี้ว่า มีพื้นที่ก้องขวางต่างสูงขึ้นไปเป็นสั้นๆอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้และดอกไม้นานาพันธุ์มีระบบหดนน้ำต้นไม้จากทางเถิอกโดยการปล่อยน้ำไห,หลลงมาตามซั้นต่างๆพระเจ้าเนบูดาเนซาที่สองสร้างไว้เพื่อให้เป็นที่พักพอนแก่พระมหิีของพระองค์เพื่อบรรเทาความคิดทอดบ้านของพนาโดยพนาเป็นคนตอรซียและไดภูมิลำเนาเป็นภูเขาสูง มีต้นไม้และพืชพันธุ์นานาชนิดจึงเหให้ผนางโบมาภุมมีทัดแบบเรียบๆของนคนปรปาปิโลดท,ที่เป็นท่งเพียงและทะเลทรายเป็นส่วนใหญ่ 3. เทวรหูบซุสที่โอลิมเปียหากเทวรหูบนี้ยังคองอยุหอดปัจจุบันมันจะต้องเป็นสิ่งที่ก่อสร้างเกี่ยวกับเทพเจ้าที่วิจิตรงดงามที่สุดแน่นอนเทวรูุบังกาวตั้งอยูุ่ประเทศกเก สร้างขึ้นเมื่อปี462ก่อนศโดยสร้างแกะสลักของสาวกะเล็กที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งยุคบูฮานมีนามว่า PDS อุปันนี่มีความสูงถึง12เมตรนั่งอยู่ิึงบันหลังประดับด้วยครับงาสร้างผ้าใหม่และอื่นๆสร้างไว้ในวิหารโดยมือขวาถือคาถาและมือซ้ายถือหุบปั้นแห่งไสสนาสูสถือเป็นผู้นำแห่งเทพเจ้า ซึ่งเสาก็เล็กนับถือหลายในยุคนั้นใครจะเดินทางไปเมืองใดก็ต้องขอพอรจ้าคุณปั้นนี่เสียก่อนในปัจจุบันเม่เหลือเพียงซากและเสาของวิหารบางส่วนเท่านั้นเนื่องจากทึกไฟไหม้และทึกทำลายเสียหายจนหมดสถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตเมืองโอลิมเปียประเทศเกรกในปัจจุบัน 4. วิหารอาร์ทิมิส วิหารแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณเมืองเอพิซูสในประเทศตุรกีสร้างขึ้นเมื่อประมาณ550ปีก่อนครออิสตสร้างขึ้นเพื่อถวายแด่เทพีอาร์ทิบิสที่พวกได้ผ่านเข้าลกปูษาว่ากันว่าวิหารแห่งนี้มีสถาปตัตยกรรมที่งดงามหาที่เปรียบได้ยากในยุคนั้นและสถานที่แห่งนี้ถืงเพ่าทำลายอยู่หลายครั้ง,งทั้งทำอิดเมนทูทำลายในช่วง365ปีก่อนครสต ซึ่งตรงกับวันประสูตรของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชภายหลังพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชต้องการบูรณะวิหารแห่งนี้ขึ้นมาใหม่แต่ชาวเมืองก็ปฏิเสธและเลือกจะบูรณะไม่กันเองโดยลดขนาดวิหารให้น้อยลงต่อมาก็ทึกทำลายอีกครั้งหนึ่งโดยโพกโกสจากเยอรมันที่บุกเข้ามาโจมตีเมื่อปีคศ2 1 2จนต้องบูรณะซ่อมแซมกันอีกหลายครั้ง แต่สุดท้ายก็ถูกทำลายอีกโดยกุ้มเสาคริสในปีคศ401ในปัจจุบันเหลือเพยงซ่าของเสาของวิหารเท่านั้น 5. คุสานแห่งหาคาลินาสซัสที่ตั้งอยู่เมืองโบดุมประเทศตุรกีสร้างขึ้นเมื่อปี351ก่อนคอศโดยพระลาสินีอาเทเนเซียได้ให้คนสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นอนุสวร์แดพ่พระสวามี กษัตริย์แห่งโมโลซุสแห่งคาเลียที่สวรรคตเมื่อปี353ก่อนคศเป็นสถาปตัตยกรรมของกะเล็กที่มีความสวยงามและสูงถึง42เมตรความยาวของฐานโดยรอบ140เมตรยอดสุดได้ปั้นหุบป,ปันมาหูหนึ่งที่กำลังแกลาสลดซึ่งอยู่ถึงลาสลดนั้นมีกษัตริย์และผามยืนอยู่ประกอบด้วยลวดลายที่สวยงาม ได้ถึกทำลายหลวงจากเหตุแผ่นดินไหวในปัจจุบันเหลือเพียงซากและหุบปันต่างๆที่ใช้ประดับสุสานเท่านั้น 6. เทวาหูโคลอสุสแห่งเกาะโฮสตั้งอยู่ในทะเลเอเจียนในประเทศกะเล็กเป็นหุบปันทองสำริดขนาดใหญ่ของสุริยะเทพที่ถือเป็นเทพ,พเจ้าที่สาวกะเล็กนับถือหลายในยุคนั้นมีความสูงป,ประมาณ33เมตร ก่อสร้างระหว่างปี292-280หาก่อนขอสาโดยนักวิศวกรที่มีชื่อว่าซาเลสแฮงลินดัสเป็นผู้ออกแบบก่อสร้างตั้งยุปป่ปากอ้าวของเกาะโฮสในท่ายืนกลางขาทั้งสองข้างออกโดยเครื่อต่างๆสามารถลอดไปมาแต่ก็ถึกททำลายจากเหตุแผ่นดินไหวหลังจากการสร้างส,างสำเร็จเพียง56ปีเถึงอย่างนั้นซากของเทวู กย่างเป็นจุดแล่นมากของผู้คนในบริเวณนั้นมาถึง800ปีในประวัติยังบันทึกไว้ว่าเพียงแต่เดิ้วของหูปันก็ใหญ่กว่าหูปันปกติในยุคนั้นแล้ว 7. ประภาคารฟาโฮสแห่งอเล็กซานเดียประภาคารยักษ์แห่งนี้ตั้งอยู่เมืองอเล็กซานเดียประเทศอียิปต์ สมัยพระเจ้าปโตเลมีประมาณปี280ก่อนขอศอบสร้างโดยหินออนแกะสลักมีตะเกียงขนาดใหญ่อยุดถึงยอดโดยในเวลากลางวันจะปล่อยควันออกมาและเวลากลางคืนจะเป็นแสงไฟสว่างซึ่งว่ากันว่าความสูงของประภาคารสามารถเบิ่งออกไปไกลได้ถึง56กิโลเมตรแต่ยังบม่มีหลักฐานใดชัดเจนว่า ใช้วิธีใดในการจูดไฟและส่องสว่างเพราะมันมีความสว่างหลายเกินกว่ามนุษย์นึ่ยุคนั่นจะเห็นได้บางก็สันนิษฐานว่าใช้แว่นในการสะท้อนแสงบางก็บอกว่าสามารถสะท้อนแสงได้ถึงสี่ทิศและบางก็สันนิษฐานว่าสามารถส่องแสงได้เพียงสองทิศเท่านั้นแต่ก็บ่มีหลักฐานใดยืนยันได้อย่างชัดเจนประภาคารแห่งนี้มีอายุถึง1,600ปี ก่อนจะทึกทำลายลงจากเหตุเพดินไหวในช่วงศตวรรษที่ 13- หาศตวรรษที่14